สวัสดีค่ะ วันนี้ MayKin Channel ได้รวบรวมชื่อประเทศ การเรียกผู้คนของประเทศนั้นๆ และก็ภาษาที่เขาใช้พูดกันมาฝากค่ะ บางคนอาจจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้าง แต่ก็ยังสับสน ใช้สลับกันผิดๆถูกๆอยู่ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีประเทศไหนบ้าง เวลาใช้จะได้ไม่สับสนกันนะคะ เมย์ทำออกมาเป็น 3 ช่องนะคะ จะได้เข้าใจง่ายๆเนาะ เวลาเราอธิบายแล้วเราจะได้เอาไปใช้ได้เลย ช่องแรกนะคะ ช่องสีเขียวนี่คือเป็นประเทศนะคะ country ช่องที่ 2 สีเหลืองนี่คือเป็นสัญชาติ nationality นะคะ แล้วก็ช่องที่ 3 สีชมพูนี่คือเป็นภาษาก็คือ language ที่เขาพูดกันนะคะ ประเทศออสเตรเลียนะคะ คนออสเตรเลียเราเรียกเขาว่า Australian นะคะ แล้วก็ภาษาที่เขาใช้คือภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ English ต่อไปเป็นบราซิล คนที่อยู่ในประเทศบราซิล เราเรียกเขาว่า Brazilian แล้วก็ภาษาที่เขาใช้พูดกันก็คือภาษาโปรตุเกสนะคะ ต่อไป Cambodia Cambodia นี่คือเราจะเรียกเขาว่าคน Cambodian Cambodian นะคะ ภาษาก็คือเป็น Cambodian เหมือนกัน ต่อไปประเทศแคนาดานะคะ คนอยู่ในประเทศแคนาดาเราเรียกเขาว่า Canadian นะคะ แล้วก็ภาษาที่ใช้พูดก็คือภาษา English ภาษาอังกฤษ ต่อไปประเทศ China ประเทศจีนนะคะ ภาษากับคนที่อยู่ในประเทศจีน เราเรียกเขาว่า Chinese ภาษาก็ใช้ก็คือภาษา Chinese เหมือนกัน ก็คือภาษาจีนนะคะ แล้วก็เดนมาร์ก เดนมาร์กเราเรียกคนเดนมาร์กกับภาษาที่เขาใช้นะคะ ก็คือ Danish นะคะ Danish ประเทศอียิปต์นะคะ คนอียิปต์เนี่ยเราจะเรียกเขาว่า Egyptian นะคะ แล้วก็เขาใช้ภาษา Arabic นะคะ แล้วก็ประเทศอังกฤษ คนอังกฤษนะคะ กับภาษาก็คือจะเหมือนกัน ก็คือเราเรียกเขาว่า English แล้วก็ฟินแลนด์นะคะ ประเทศฟินแลนด์ เราจะเรียกคนฟินแลนด์ว่า Finnish แล้วก็ภาษาก็เป็น Finnish เหมือนกัน ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็คือ France เป็นชื่อประเทศ แล้วก็คนที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ย กับภาษาที่เขาใช้ เราเรียกว่า French นะคะ ก็คือ French เวลาคนใช้เนี่ย ประเทศเนี้ยน่าจะใช้สับสนกันมากที่สุด ก็คือประเทศก็คือ I'm from France นะคะ ก็คือเวลาเขาพูดเนี่ย เขาจะบอกว่า I'm from France ก็คือเขามาจากประเทศฝรั่งเศส แต่ถ้าเขาจะบอกว่าเขาเป็นคนชาติอะไร เขาจะบอกว่า I'm French I'm French อย่างนี้นะคะ ก็คือเขาเป็นคนฝรั่งเศส ต่อไปนะคะ ประเทศเยอรมนีนะคะ ก็คือคนไทยจะออกเสียงว่าเยอรมนี แต่ว่าถ้าออกเสียงภาษาอังกฤษนิดนึง จะออกเสียงว่า Germany นะคะ ก็คือภาษากับคนที่อยู่ในประเทศเยอรมนี เราจะเรียกว่าเยอรมันนะคะ คนเยอรมัน แล้วก็ประเทศกรีซนะคะ กรีซ สัญชาตินะคะกับภาษาก็เหมือนกันก็คือ Greek นะคะ Greek ประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ ประเทศอินโดนีเซียนะคะ อินโดนีเซีย แล้วก็ประเทศแล้วก็ภาษานะคะจะเป็น Indonesian เหมือนกัน แล้วก็ต่อไปเป็นอิหร่านนะคะ ก็คือ Iran พอเป็นคนอิหร่านเนี่ย ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Iranian นะคะ Iranian แล้วก็ภาษาก็คือภาษา Persian Persian ประเทศไอร์แลนด์ เราเรียกเขาว่าชาวไอริช Irish แล้วก็ภาษาที่ใช้เขาใช้อยู่ทั้งภาษา Irish แล้วก็ English ประเทศต่อไปเป็นประเทศอิตาลีนะคะ ก็คือ Italy แล้วก็ภาษาที่เขาใช้กับคนที่อยู่ที่ประเทศอิตาลี เราเรียกเขาว่า Italian นะคะ Italian ญี่ปุ่นนะคะก็คือ Japan พอเป็นคนญี่ปุ่นกับภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เราเรียกว่า Japanese Japanese นะคะ เหมือนกับประเทศมาเลเซียเลยก็คือ Malaysia แล้วก็เป็นภาษากับคนมาเลเซียเนี่ย เราออกเสียงว่า Malaysian Malaysian ประเทศเม็กซิโกนะคะ Mexico ก็คือคนเม็กซิโกเราจะเรียกเขาว่าคนเม็กซิกันนะคะ Mexican แล้วก็ภาษาที่เขาใช้ก็คือ Spanish พูดภาษาสเปนนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ Netherlands Netherlands ก็คือคนเนเธอร์แลนด์เนี่ย เราจะเรียกเขาว่าคนดัชนะคะ Dutch แล้วก็ภาษาก็เหมือนกัน แล้วก็เรียกเขาว่าเขาใช้ภาษาดัชเหมือนกัน นอร์เวย์นะคะ ก็คือ Norwegian นะคะ ภาษาก็คือภาษา Norwegian เหมือนกัน ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ฟิลิปปินส์นั่นเอง ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า Philippines แล้วก็คนประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย เราเรียกเขาว่า Filipino ภาษาที่ใช้คือภาษาตากาล็อกนะคะ Tagalog ก็คือตากาล็อกนั่นเองอต่อไปเป็นโปรตุเกส ประเทศโปรตุเกสนะคะ ภาษาไทยออกเสียงว่าโปรตุเกสเห็นไหม แล้วก็ภาษาอังกฤษเขาออกเสียงว่าโปรตุเกส แล้วก็ภาษาที่เขาใช้ก็คือเป็นโปรตุเกสนะคะ เหมือนกับสัญชาติเลยเป็นโปรตุเกสเหมือนกัน ต่อไปเป็นโรมาเนีย โรมาเนีย ก็จะเติม N ไปหลังประเทศนะคะ ก็ออกเสียงว่า Romanian Romanian นะคะ สัญชาติกับภาษาเหมือนกันก็คือใช้ Romanian นะคะ ประเทศรัสเซียนะคะก็คือ Russia Russia แล้วก็สัญชาติกับภาษานะคะก็คือ Russian นะคะ ประเทศ South Korea นะคะ South Korea ก็คือประเทศเกาหลีใต้ สัญชาติแล้วก็ภาษาก็คือ Korean นะคะ I'm Korean ก็คือเขาบอกว่าเขาเป็นคนเกาหลีนะคะ เกาหลีก็คือจะมีเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ แต่ว่าเวลาเขาเรียกสัญชาติเนี่ยค่ะกับภาษาเขาก็จะเรียกแค่ว่า Korean เหมือนกัน แล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็นสเปนนะคะ ประเทศสเปนนั่นเอง ออกเสียงทับศัพท์เลยนะคะ แล้วก็สัญชาติกับภาษาก็คือ Spanish Spanish ประเทศสวีเดนนะคะ ก็คือ Sweden Sweden แล้วก็สัญชาตินะคะกับภาษาก็คือ Swedish ประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยก็คือ Thailand แล้วก็คนไทยเขาจะเรียกว่าคนไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ภาษาไทย ก็เลยเป็นไทยทั้งสองช่องเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นเวียดนามนะคะ เวียดนาม พอเป็นสัญชาติกับภาษาก็จะเป็น Vietnamese Vietnamese ก่อนหน้านี้เมย์อธิบายไปนะคะว่าประเทศอังกฤษเนี่ย คนที่อยู่ในประเทศอังกฤษก็คือเราจะเรียกเขาว่า English แล้วก็ภาษาที่เขาใช้ก็คือภาษา English เหมือนกัน แต่พอมาเป็นประเทศโดยรวมก็คือประเทศ United Kingdom เนี่ย ที่เขามีรวม 4 ประเทศเข้าด้วยกัน ก็คือมีอังกฤษ มีสกอตแลนด์ มี Northern Ireland แล้วก็มีเวลส์ เขาเรียกว่าสหราชอาณาจักรนะคะ ก็คือ United Kingdom ก็คือเขาเรียกคนที่อยู่ในสหราชอาณาจักรว่า British นะคะ ก็คือคนอังกฤษ แล้วก็ภาษาที่ใช้คือภาษา English นะคะ นั่นก็คือทำไมเขาถึงเรียกภาษาอังกฤษแบบคนอังกฤษว่า British English ส่วนประเทศอเมริกานะคะ ก็คือ United States United States แล้วก็เขาเรียกคนที่อยู่ประเทศอเมริกาว่า American นะคะ แล้วก็ภาษาที่ใช้ก็เรียกว่าภาษาอังกฤษเหมือนกันก็คือ English เขาก็เลยเรียกภาษาอังกฤษของเขาว่า American English นะคะ เป็นภาษาอังกฤษแบบอเมริกันนั่นเอง ก็เลยเอามาให้ดูนะคะว่าทำไมเขาถึงเรียก British English กับ American English เพราะว่าเขาเรียกตามชื่อของชาวอังกฤษนะคะ แล้วก็ชาวอเมริกันนะคะ ที่อยู่ในทั้งสองประเทศนี้ เมย์มีตัวอย่างประโยคภาษาอังกฤษมาให้ดู 3 ประโยคนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจการใช้country nationality แล้วก็ language มากขึ้นนะคะ ประโยคแรกนะคะ Although she was born in China, she can't speak Chinese. ก็คือแม้ว่าเธอจะเกิดที่ประเทศจีน แต่เธอก็ไม่สามารถพูดภาษาจีนได้ ประโยคที่สองนะคะ I'm Thai, but I can speak both Thai and Japanese because my father is Japanese and my mother is Thai. ก็คือฉันเป็นคนไทย แต่ฉันสามารถพูดได้ทั้งภาษาไทยและภาษาญี่ปุ่น เพราะคุณพ่อเป็นคนญี่ปุ่นและคุณแม่เป็นคนไทย ต่อไปนะคะ My friend lives in the United Kingdom because her husband is British. เพื่อนของฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เพราะเธอได้สามีเป็นคนอังกฤษนะคะ ก็คือถ้าดูที่รูปตัวอย่างประโยคแล้วก็น่าจะเข้าใจการใช้ประเทศนะคะ แล้วก็ภาษาแล้วก็สัญชาติมากขึ้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe, like and share ด้วยนะคะ
Practice makes perfect, so enjoy practicing every day.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.